ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนระอุและเต็มไปด้วยความกดดันในกรุงพนมเปญ เสียงฝีเท้าหนักหน่วงของกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดลายพรางที่ดูหลุดลุ่ยและเหนื่อยล้า ได้ทำลายความเงียบสงัดหน้าทำเนียบรัฐบาลลงอย่างสิ้นเชิง ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของผู้คนในเช้าวันนั้น ไม่ใช่การสวนสนามที่สง่างาม แต่คือภาพความสลดหดหู่ของทหารระดับปฏิบัติการ ที่แบกร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมรบ ใส่เปลสนามเดินตรงเข้าสู่พื้นที่สัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุด นี่คือจุดสิ้นสุดของความอดกลั้น และเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ซ้อนทับอยู่บนความขัดแย้ง ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่ยืดเยื้อมานาน ความเงียบนันของผู้นำที่นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำช่างตัดกับเสียงสะอื้น และแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นของเหล่านักรบที่ถูกทอดทิ้งอย่างสิ้นเชิง หากเรามองย้อนกลับไปในสมรภูมิที่เพิ่งผ่านพ้นไป ไม่ว่าจะเป็นที่เนินสามร้อยห้าสิบ หรือบริเวณช่องอานม้า ความพ่ายแพ้ของกองทัพกัมพูชา ไม่ได้เกิดจากเพียงแค่แสนยานุภาพทางอากาศที่เหนือกว่าของไทย อย่างเครื่องบิน เอฟ สิบหก หรือ ที ห้าสิบ ที เอช เท่านั้น แต่หัวใจสำคัญของความล่มสลายครั้งนี้ คือการเน่าเฟะจากภายใน รายงานจากหน่วยข่าวกรองชี้ให้เห็นว่า ในขณะที่ทหารที่แนวหน้าต้องเผชิญกับพายุกระสุนและระเบิด พวกเขากลับไม่มีแม้แต่อาหารที่เพียงพอ หรือยุทโธปกรณ์พื้นฐานในการป้องกันตัว งบประมาณมหาศาลที่ควรจะถูกใช้เพื่อสวัสดิการ และการป้องกันอธิปไตย กลับถูกดูดหายไปในหลุมดำของคอร์รัปชัน โดยเหล่านายพล ที่เสวยสุขบนความตายของลูกน้อง ความตายของทหารชั้นผู้น้อยเหล่านั้น จึงไม่ใช่เพียงแค่การสูญเสียในสนามรบ แต่มันคือการตายฟรี ในสายตาของเพื่อนร่วมอาชีพ เมื่อร่างของวีรบุรุษ ถูกส่งกลับมาเพียงเพื่อจะพบว่า เงินชดเชยศพและเบี้ยเลี้ยงที่เหลืออยู่ ถูกหักหัวคิว จนแทบไม่เหลือพอสำหรับพิธีศพ ความอัปยศนี้เองที่กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดี ที่ทำให้ทหารกลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจหันหลังให้กับคำสั่ง และเลือกที่จะสื่อสารความจริง ผ่านร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมรบ การประท้วงหน้าทำเนียบครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การเรียกร้องความเป็นธรรม แต่มันคือการแฉความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ภายใต้คำโฆษณาชวนเชื่อ เรื่องชาตินิยม ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือบังหน้า เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนของกลุ่มอำนาจ สถานการณ์ในตอนนี้เปรียบเสมือนภูเขาไฟที่กำลังรอวันระเบิด
ความแตกแยกในกองทัพกัมพูชาได้ขยายตัวกว้างขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทหารที่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำในสนามรบ กับกลุ่มผู้นำที่ใช้ชีวิตหรูหราจากเงินสีเทา และเงินคอร์รัปชันในกองทัพ การเดินทางมาถึงของศพทหารเหล่านี้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า สงครามที่พวกเขาถูกสั่งให้ไปรบนั้น ไม่ใช่สงครามเพื่อชาติ แต่เป็นสงครามที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน และเมื่อความจริงปรากฏชัด ว่าพวกเขาเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานที่ถูกปล่อยให้ตาย โดยไม่มีใครใยดี แรงศรัทธาที่เคยมีต่อกองทัพจึงมลายหายไป และแทนที่ด้วยความเครียดแค้นที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้าในไม่ช้า ดึงหน้ารายการกลับสู่ความจริงที่โหดร้าย นี่คือภาพสะท้อนของระบบที่ล้มเหลว เมื่อความมั่นคงของชาติถูกเอาไปผูกไว้กับผลประโยชน์ของคนเพียงไม่กี่กลุ่ม ผลลัพธ์สุดท้ายจึงไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือคราบน้ำตาและเสียงกลด่าของเหล่าผู้กล้าที่ถูกหักหลัง ความอัปยศครั้งนี้กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาค และเรากำลังจะได้เห็นว่า เมื่อทหารที่เคยถือปืนเพื่อปกป้องรัฐบาล หันมาใช้ความเงียบของศพเป็นอาวุธในการต่อสู้กับความอยุติธรรม อำนาจที่เคยดูแข็งแกร่ง จะสั่นคลอนได้มากเพียงใด ในหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ที่กำลังถูกเขียนขึ้น ด้วยความตายและหยดเลือดนี้ ในขณะที่ร่างไร้วิญญาณ ถูกวางลงบนพื้นถนนหน้าทำเนียบรัฐบาล ความจริงที่โหดร้ายกว่านั้นกำลังถูกเปิดเผยออกมาจากแนวหน้าของสมรภูมิ ความย้อนแย้งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการที่รัฐบาลพนมเปญพยายามป่าวประกาศถึงแสนยานุภาพของกองทัพที่ทันสมัย มีการจัดซื้อจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม และอาวุธหนักจากมหาอำนาจตะวันออก เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่ในความเป็นจริง ทหารที่ถูกส่งไปประจำการที่เนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ต่างจากภาพโฆษณาชวนเชื่ออย่างสิ้นเชิง ข้อมูลจากภาคสนามระบุว่า ยุทโธปกรณ์เหล่านั้นถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือในการจัดฉาก และสร้างงบประมาณส่วนต่างให้ไหลเข้าสู่กระเป๋าของกลุ่มนายทุนสีเทา และนายพลระดับสูง ในขณะที่กระสุนจริงและเสบียงอาหารกลับขาดแคลนจนทหารระดับล่างต้องขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านเพื่อประทังชีวิต
ความเหลื่อมล้ำนี้ขยายตัวชัดเจนขึ้น เมื่อกองทัพอากาศไทย ตัดสินใจใช้ยุทธการเชิงรุกที่แม่นยำ ดุจศัลยกรรม การปรากฏตัวของเครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช และ เอฟ สิบหก บนน่านฟ้า ไม่ได้เป็นเพียงการข่มขวัญ แต่คือการทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกใช้เป็นแหล่งสูบฉีดเงินทุนมหาศาลของระบอบอำนาจนิยม ตึกสูงในปอยเปตที่ฉากหน้าคือคาสิโนและออฟฟิศหรูหรา แต่ฉากหลังคือรังสแกมเมอร์และศูนย์บัญชาการลับของทหารพนมเปญถูกถล่มจนราบคาบภายในพริบตาเดียว แรงระเบิดจากการโจมตีเพียง แปด ลูก ไม่เพียงแต่ทำลายคลังแสงที่ซ่อนอยู่ แต่ยังทำลายโครงสร้างทางการเงินที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงสงครามครั้งนี้ เมื่อรังสแกมเมอร์ถูกทลาย เงินทุนสีเทาที่เคยใช้ติดสินบน และสร้างเครือข่ายอำนาจ ก็เริ่มเหือดแห้ง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของทหารพราน และหน่วยกองกำลังพิเศษที่เคยได้รับคำสัญญาว่าจะได้รับรางวัลอย่างงามจากการรบ ในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ ความล้มเหลวของกัมพูชา ยังเกิดจากการประเมินขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของไทยต่ำเกินไป ระบบ เอ แว็กซ์ และโดรนสอดแนมอัจฉริยะของไทย สามารถตรวจจับทุกความเคลื่อนไหว ลึกเข้าไปในดินแดนเพื่อนบ้านถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทำให้แผนการเคลื่อนพลลอบโจมตีที่เคยได้ผลในอดีต กลายเป็นเป้าหมายที่ถูกทำลายได้โดยง่าย ความเงียบงันของมหาอำนาจที่เคยเป็นที่เลี้ยงให้กับกัมพูชา ในยามที่ถูกเทคโนโลยีพลังงานสูง สลายกองทัพ ยิ่งตอกย้ำถึงความโดดเดี่ยวในสนามรบที่กัมพูชาเป็นฝ่ายจุดชนวนขึ้นเอง รัฐบาลไทยไม่ได้เพียงแค่ชนะด้วยอาวุธที่เหนือกว่า แต่ชนะด้วยความชอบธรรม และการเปิดโปงความโสมมของระบอบ ที่ใช้ชีวิตประชาชนและทหาร เป็นเกราะกำบังให้กับกลุ่มผลประโยชน์สแกมเมอร์ข้ามชาติ ภาพทหารเขมรที่วิ่งทิ้งรถถังหกคันรวด และหลบหนีเข้าป่าลึก ไม่ใช่เพราะความขลาดกลัวต่อกระสุนปืนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะความรู้สึกว่า พวกเขาไม่ได้กำลังรบเพื่อแผ่นดินเกิดอีกต่อไป เมื่อเงินในคลังถูกใช้จนหมดสิ้น และไม่มีแม้แต่ข้าวสารจะกรอกหม้อ แรงศรัทธาในธงชาติที่ติดบนอกเสื้อก็มลายหายไป ความโกรธแค้นที่สั่งสมมาจากการถูกหักหลังโดยผู้บังคับบัญชา ที่สั่งให้พวกเขาไปตาย แต่กลับหนีหายไปพร้อมกับตู้เซฟปริศนา ที่เต็มไปด้วยทองคำและเงินตราต่างประเทศ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การประท้วงที่ทำเนียบรัฐบาล ทวีความรุนแรงขึ้น ทุกย่างก้าวที่ทหารเหล่านั้นแบกศพเพื่อนร่วมรบเดินไปบนถนนในพนมเปญจึงเป็นการประกาศกร้าวว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนคำลวงและความตายของผู้อื่นกำลังถึงกาลอวสานในไม่ช้า ดึงหน้ารายการกลับสู่ใจกลางความขัดแย้งที่ตอนนี้ ไม่ได้อยู่แค่ที่ชายแดนอีกต่อไป
แต่มันได้ลุกลามเข้าไปถึงหัวใจของอำนาจรัฐ
ความย้อนแย้งที่ผู้นำกัมพูชาพยายามซ่อนไว้ภายใต้วาทกรรมรักชาติ ได้ถูกฉีกกระชากออก ด้วยมือของทหารของพวกเขาเอง สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการปะทะกันระหว่างสองประเทศ แต่เป็นสงครามระหว่างความจริง กับความอัปยศที่ถูกซุกไว้ใต้พรมมานานหลายทศวรรษ และเมื่อความจริงพุ่งเป้าไปที่ความล้มเหลวของการบริหารจัดการ ที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชัน พายุที่พัดผ่านสมรภูมิช่องอานม้า จะกลายเป็นพายุที่ถล่มบัลลังก์อำนาจในพนมเปญ จนไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้อีกต่อไป เมื่อเสียงหวีดหวิวของเครื่องยนต์เจ็ตจากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ดังกึกก้องข้ามเส้นขนานที่ สิบสี่ มันไม่ใช่เพียงการลาดตระเวนตามปกติ แต่คือจุดเริ่มต้นของยุทธการเชิงรุกที่เปลี่ยนโฉมหน้าการรบในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความเหนือกว่าทางอากาศไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนเครื่องบิน แต่คือความแม่นยำและการประสานงานผ่านระบบ เอ แว็กซ์ ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้จากระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร เป้าหมายหลักในเช้าวันนั้นคือคลังแสง และสถานีเรดาร์ลึกเข้าไปในดินแดนพระตะบองกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร แรงระเบิดจากระเบิดนำวิถีจำนวน แปด ลูก ทำลายล้างฐานส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาจนราบคาบ ทิ้งไว้เพียงกลุ่มควันดำทะมึนที่มองเห็นได้จากระยะไกล นี่คือการตัดวงจรยุทธศาสตร์ที่ทำให้กองกำลังภาคพื้นดินของกัมพูชาที่ช่องอานม้าและเนิน สองร้อยยี่สิบห้า ตกอยู่ในสภาวะอัมพาตทันที เพราะไม่มีกระสุนปืนใหญ่หรือเชื้อเพลิงส่งมาถึงแนวหน้าได้อีกต่อไป ในขณะที่การโจมตีทางอากาศดำเนินไป บนพื้นดิน ทหารพรานจู่โจมของไทยได้รุกคืบเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างปราสาทตะควาย และเนิน สามร้อยห้าสิบ ด้วยยุทธวิธีที่รัดกุม สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าการปะทะด้วยอาวุธ คือการเปิดตัวเทคโนโลยีลับที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นคืออาวุธคลื่นความถี่กำลังสูง หรืออาวุธพลังงานที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เมื่ออาวุธชนิดนี้ถูกนำมาใช้งาน กองกำลังกัมพูชาที่เตรียมซุ่มโจมตีกลับพบว่า ระบบสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของพวกเขาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ความสับสนวุ่นวายกระจายไปทั่วแนวรบ ทหารกัมพูชาหลายนายถึงกับทิ้งอาวุธและหนีตายออกจากสนามรบ เพราะความกลัวต่ออำนาจที่มองไม่เห็น ซึ่งสามารถสลายกองทัพให้กลายเป็นฝุ่นได้ โดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว ชัยชนะในยกนี้ไม่ได้เป็นเพียงผลจากกำลังพลที่เหนือกว่า แต่เป็นชัยชนะของเทคโนโลยีระดับสูง ที่ทำให้สงครามรูปแบบเดิมๆ กลายเป็นอดีตไปในชั่วข้ามคืน ความล้มเหลวของจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่ทางกัมพูชาภาคภูมิใจ ยิ่งตอกย้ำถึงความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธี แม้จะมีความพยายามยิงสวนกลับมายังพื้นที่สระแก้ว และอุบลราชธานี แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และซอฟต์แวร์สกัดกั้นของไทย ที่ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรตะวันตก สามารถคำนวณวิถีกระสุน และทำลายมันกลางอากาศได้อย่างง่ายดาย
ทหารกัมพูชาที่แนวหน้าเริ่มตระหนักว่า พวกเขาถูกส่งมาเป็นเพียงเป้าซ้อมรบให้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ การสั่งการจากส่วนกลางเริ่มขาดช่วง เมื่อศูนย์บัญชาการลับในปอยเปตถูกถล่มพังพินาศ ภาพของนายทหารระดับสูงที่เคยตะโกนสั่งการอย่างห้าวหาญกลับกลายเป็นภาพการวิ่งหนีเอาตัวรอด ทิ้งให้ทหารชั้นผู้น้อยเผชิญกับชะตากรรมตามลำพัง ความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีและความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการกองทัพ ได้กลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่ทำให้โล่เหล็กที่พนมเปญเคยโอ้อวดไว้ แตกสลายลงอย่างไม่มีชิ้นดี การวิเคราะห์เชิงลึกระบุว่า ยุทธวิธีที่กัมพูชาใช้นั้น ยังคงยึดติดกับตำราการรบยุคสงครามเย็น ที่เน้นการใช้จำนวนคนแลกกับพื้นที่ แต่ในสมรภูมิปัจจุบันที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลข่าวสาร และอากาศยานไร้คนขับ การเคลื่อนพลจำนวนมาก กลับกลายเป็นการสร้างเป้าหมายขนาดใหญ่ ให้ถูกทำลายได้ง่ายขึ้น โดรนสอดแนมอัจฉริยะของไทย สามารถระบุตำแหน่งของรถถัง ที ห้าสิบห้า และรถสายพานลำเลียงพลได้ทุกคัน ก่อนที่จะเริ่มขยับตัวด้วยซ้ำ สถานการณ์ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ จึงกลายเป็นนรกแตกสำหรับผู้ที่พยายามขัดขืน
เมื่อทุกย่างก้าวถูกเฝ้ามองจากฟากฟ้า และความตายสามารถร่วงหล่นลงมาได้ทุกวินาที โดยไม่มีเสียงเตือนล่วงหน้า บทเรียนนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดว่า ในโลกแห่งการรบสมัยใหม่ ความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถต้านทานความชาญฉลาดทางเทคโนโลยี และความชอบธรรมในการปกป้องอธิปไตยได้เลย ดึงหน้ารายการกลับสู่บทวิเคราะห์ความล้มเหลว ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงเครื่องจักรสงคราม แต่รวมถึงความผิดพลาดในการประเมินการตอบโต้ของไทยและพันธมิตร ความเงียบสงบที่กลับคืนมาบนเนินเขาพนมดงรัก หลังการปะทะครั้งใหญ่ ไม่ใช่สันติภาพที่เกิดจากการยอมจำนน แต่เป็นความเงียบที่เกิดจากการหมดสิ้นขีดความสามารถในการต่อสู้ เมื่อยุทโธปกรณ์ที่สะสมมานับสิบปี ถูกทำลายลงในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง กัมพูชาจึงเหลือเพียงทางเลือกเดียว คือการเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายบนโต๊ะเจรจา ท่ามกลางสายตาของนานาชาติ ที่จ้องมองความอัปยศของระบอบที่ล่มสลายจากภายใน ด้วยน้ำมือของเทคโนโลยี และความอยุติธรรมที่ตนเองเป็นผู้สร้างขึ้น ในขณะที่สนามรบบนผิวดิน เต็มไปด้วยกลิ่นอายของดินปืน และความพ่ายแพ้ของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ณ พื้นที่ส่วนหลังที่เคยถูกระบุว่าเป็นศูนย์บัญชาการลับใต้ตึกคาสิโนหรูในปอยเปต หน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยได้เข้าควบคุมพื้นที่ และค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่สั่นคลอน ความเชื่อถือของกองทัพกัมพูชา จนถึงรากฐาน นั่นคือตู้เซฟปริศนาขนาดใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ใต้ห้องทำงานลับของนายพลระดับสูง เมื่อรหัสถูกถอดออก สิ่งที่ปรากฏแก่สายตา ไม่ใช่แผนการรบเพื่อกู้ชาติ แต่คือทองคำแท่ง และเงินตราต่างประเทศมูลค่ามหาศาล พร้อมบัญชีรายชื่อการจ่ายสินบน ที่เชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฟาร์มมนุษย์ข้ามชาติ สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า สงครามที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดน เป็นเพียงม่านควัน เพื่อปกป้องขุมทรัพย์สีเทาเหล่านี้ จากการตรวจสอบของนานาชาติ การวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ชี้ให้เห็นว่า ระบบเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงกองทัพกัมพูชาในปัจจุบัน ไม่ได้มาจากภาษีประชาชน หรือการค้าที่ถูกกฎหมายเพียงอย่างเดียว แต่ถูกผูกขาดด้วยผลประโยชน์จากธุรกิจมืด ที่มีทหารระดับสูงให้การคุ้มครอง เมื่อทัพอากาศไทย ตัดสินใจถล่มรังสแกมเมอร์เหล่านี้จนราบคาบ มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงิน ที่ใช้ซื้อใจทหารพราน และหน่วยกองกำลังพิเศษที่เคยจงรักภักดี ความล้มเหลวในการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยง ซึ่งถูกหักหัวคิวซ้ำซ้อน รวมกับภาพของตู้เซฟที่เต็มไปด้วยทองคำของเจ้านาย ได้สร้างความร้าวฉานที่ไม่อาจประสานได้ ในหมู่ทหารที่ต้องนอนกลางดิน กินกลางทราย การแฉพฤติกรรมอัปยศนี้ส่งผลให้เกิดการละทิ้งหน้าที่ขนาดใหญ่ ทหารกัมพูชาจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามว่า พวกเขาจะสละชีพไปเพื่ออะไร ในเมื่อศัตรูที่แท้จริง อาจไม่ใช่ทหารไทยที่อยู่ตรงหน้า แต่เป็นผู้บังคับบัญชาที่สูบเลือดเนื้อของพวกเขาเอง ในมิติของการเจรจาทางการทูต ความอ่อนแอของกัมพูชาถูกเปิดเปลือยต่อสายตาโลก เมื่อไทยนำหลักฐานการเชื่อมโยงระหว่างกองทัพกับอาชญากรรมข้ามชาติขึ้นมาวางบนโต๊ะ ข้ออ้างเรื่องการปกป้องอธิปไตยเหนือพื้นที่ทับซ้อน จึงกลายเป็นเรื่องไร้น้ำหนักทันที สหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศมหาอำนาจ ได้เริ่มกระบวนการคว่ำบาตรทางการเงิน ต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องในสมุดบัญชีลับนั้น ทำให้ความพยายามในการขอความช่วยเหลือจากภายนอก ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง กัมพูชาในเวลานี้เปรียบเสมือนนักมวย ที่นอกจากจะบาดเจ็บหนักจากการถูกชกบนเวทีแล้ว ยังถูกเปิดโปงว่าแอบล้มมวยเพื่อเงินใต้ดิน ชัยชนะทางศีลธรรมของไทยจึงมีน้ำหนักมหาศาล และกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือจรวดนำวิถีใดๆ ภาพเหตุการณ์ที่ทหารเขมรแบกศพเพื่อนเดินประท้วงในกรุงพนมเปญ จึงเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความโกรธแค้นที่ระเบิดออกมา ความอ่อนแอของระบบสั่งการทำให้การตอบโต้ทางทหารในระยะหลังเป็นไปอย่างสเปะสปะ การยิงปืนใหญ่เข้าใส่พื้นที่พลเรือนของไทย หวังเบี่ยงเบนความสนใจ กลับยิ่งทำให้ไทยมีความชอบธรรมในการส่งโดรนและอาวุธคลื่นความถี่ เข้าไปกวาดล้างให้สิ้นซาก ความอัปยศที่เกิดขึ้นได้สร้างบทเรียนที่เจ็บปวดว่า อำนาจที่สร้างขึ้นบนฐานของความฉ้อฉล และหยดเลือดของผู้อื่นนั้น ไม่มีวันยั่งยืน และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย แสงอาทิตย์แห่งความยุติธรรม จะแผดเผาทุกคำลวงให้สลายไป ไม่เหลือแม้แต่ชื่อวีรบุรุษในหน้าประวัติศาสตร์ มีเพียงชื่อของอาชญากรที่ทรยศต่อชาติและกองทัพของตนเองเท่านั้น ดึงหน้ารายการกลับสู่ใจกลางของความจริง ที่กำลังส่งแรงกระเพื่อมไปถึงคนรุ่นใหม่ ในกัมพูชา ที่เริ่มตระหนักแล้วว่า ศัตรูที่แท้จริงของความเจริญรุ่งเรือง คือระบบที่อนุญาตให้คนเพียงไม่กี่กลุ่ม เสวยสุขบนความตายของผู้อื่น ยุทธการครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การรบเพื่อดินแดน แต่เป็นการรบเพื่อชำระล้างความเน่าเฟะ ที่กัดกินภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน และในขณะที่พายุกำลังสงบลง เรากำลังจะได้เห็นรุ่งอรุณใหม่ ที่ความมั่นคงไม่ได้ถูกสร้างด้วยกำแพงปืน แต่ถูกสร้างด้วยความโปร่งใส และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน เมื่อเสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบลงเหนือทิวเขาพนมดงรัก สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากรถถัง ที ห้าสิบห้า จำนวนหกคัน ที่ถูกทิ้งร้าง หรือฐานที่มั่นที่กลายเป็นเถ้าถ่าน แต่คือความสูญเสียทางจิตวิญญาณของกองทัพ ที่ครั้งหนึ่งเคยประกาศก้องว่าจะรักษาอธิปไตย รายงานสรุปความเสียหายเบื้องต้นระบุว่า มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตในสมรภูมิช่องอานม้ามากกว่า ยี่สิบสี่ ราย และบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่น่าสลดใจยิ่งกว่าจำนวนผู้เสียชีวิต คือการที่ร่างของเหล่าผู้กล้า ถูกทอดทิ้งไว้ในป่าลึก โดยไม่มีการเก็บกู้จากฝ่ายเดียวกัน ความอัปยศนี้ถูกตอกย้ำด้วยภาพของทหารพรานไทย ที่นอกจากจะทำหน้าที่ป้องกันประเทศอย่างเข้มแข็งแล้ว ยังต้องแบกรับภาระทางมนุษยธรรม ในการเก็บกู้ และทำพิธีส่งศพทหารฝ่ายตรงข้าม กลับคืนสู่มาตุภูมิด้วยเกียรติยศ ซึ่งเป็นภาพที่ย้อนแย้งกับพฤติกรรมของผู้นำในพนมเปญอย่างสิ้นเชิง โศกนาฏกรรมครั้งนี้ ยังทิ้งรอยแผลลึกไว้ในระบบเศรษฐกิจของกัมพูชา อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ ที่เคยมองว่า ภูมิภาคนี้มีความเสถียรภาพ ได้มลายหายไป พร้อมกับเสียงระเบิดที่ปอยเปตเงินทุนมหาศาลเริ่มไหลออกจากประเทศ มุ่งหน้าสู่ไทยและเวียดนาม ซึ่งมีความมั่นคงกว่าร้อยละหนึ่งร้อย ตึกสูงที่เคยหวังให้เป็นศูนย์กลางการค้า กลับเงียบเหงา ราวกับป่าช้า เพราะไม่มีใครกล้าเสี่ยงชีวิตและทรัพย์สิน ในพื้นที่ที่กองทัพยังคงขัดแย้งกับประชาชนของตนเอง ความล้มเหลวในการจัดการปัญหาคอร์รัปชัน และธุรกิจสีเทา ได้กลายเป็นกรงขังที่กักขังอนาคตของคนรุ่นใหม่ในกัมพูชา ขณะที่ประเทศไทย ได้รับคำชื่นชมจากนานาชาติ ในฐานะผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ที่ใช้ทั้งกำลังทางทหาร และยุทธศาสตร์ทางปัญญา ในการถอนรากถอนโคนอาชญากรรมข้ามชาติ บทเรียนจากเหตุการณ์นี้ถูกเปรียบเทียบกับสุสานพันศพที่โอเสม็ดในอดีต ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรุนแรงที่เริ่มต้นด้วยการโกหก และการหลอกลวงประชาชน มักจะจบลงด้วยความสูญเสีย ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ถูกจับเป็นเชลยศึก และได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านในสภาพที่สมบูรณ์ และได้รับการดูแลตามหลักสากล ได้กลายเป็นกระบอกเสียงสำคัญ ที่บอกเล่าความจริงให้คนในชาติฟังว่า ใครกันแน่คือมิตรที่แท้จริง และใครกันแน่ ที่ส่งพวกเขาไปตาย เพื่อปกป้องตู้เซฟที่เต็มไปด้วยทองคำความจริงเหล่านี้กำลังซึมลึกเข้าไปในใจของครอบครัวทหารทั่วประเทศ และกลายเป็นแรงขับเคลื่อนใต้ดินที่รอวันปะทุขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบที่ล้าหลัง ในขณะที่พื้นที่ชายแดนไทยเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เกษตรกรกลับเข้าสู่ผืนนา และเสียงหัวเราะของเด็กนักเรียนดังขึ้นในโรงเรียนชายแดน แต่ในฝั่งกัมพูชากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและการเฝ้าระวังภัยจากภายใน รอยร้าวในกองทัพได้ขยายตัวไปสู่ทุกระดับชั้น ตั้งแต่ทหารชั้นผู้น้อยไปจนถึงนายทหารระดับกลางที่เริ่มปฏิเสธคำสั่งที่ไม่ชอบธรรม ยุทธการครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การรบเพื่อแย่งชิงพื้นที่เพียงไม่กี่ตารางกิโลเมตร แต่มันคือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ในโลกยุคใหม่ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ปืนใหญ่หรือจรวด แต่คือความชอบธรรมและความรับผิดชอบต่อชีวิตของประชาชน หากผู้นำใดยังคงเพิกเฉยต่อเสียงสะอื้นของทหาร ที่แบกศพเพื่อนมาวางหน้าประตูทำเนียบ ผู้นำนั้นก็กำลังเดินนับถอยหลังสู่จุดจบของอำนาจที่ตนเองเคยลุ่มหลง ดึงหน้ารายการกลับสู่บทสรุปที่กำลังจะมาถึง ความเสียหายที่ประเมินเป็นตัวเลขเงินตรานั้นมหาศาล แต่นั่นยังไม่เทียบเท่ากับความสูญเสียความเชื่อมั่น ที่กัมพูชาต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการฟื้นฟู ชัยชนะของไทยในครั้งนี้ จึงเป็นชัยชนะที่สะอาดและสง่างาม เป็นชัยชนะที่ส่งสารไปยังทั่วโลกว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นเสาหลักแห่งความมั่นคงในอาเซียน และจะไม่ยอมให้ธุรกิจมืด หรือระบอบอำนาจนิยมใดๆ มาสั่นคลอนสันติภาพของภูมิภาคได้อีกต่อไป
ในท้ายที่สุด เมื่อเมฆหมอกของสงครามจางหายไป สิ่งที่ปรากฏชัดเจนต่อสายตาชาวโลก ไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหารของกองทัพไทย แต่คือชัยชนะของความโปร่งใส เหนืออำนาจมืดที่กัดกินภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน ยุทธการกวาดล้างรังสแกมเมอร์และฟาร์มมนุษย์ที่ปอยเปตได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการร่วมมือระหว่างประเทศ โดยมีไทยเป็นแกนกลาง ประสานพลังกับสามมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เพื่อถอนรากถอนโคนอาชญากรรมข้ามชาติอย่างถาวร ความสำเร็จนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุนที่ยิงออกไป แต่วัดที่จำนวนชีวิตผู้บริสุทธิ์นับพันคน ที่ได้รับการปลดปล่อยจากขุมนรกสีเทา และความมั่นคงที่ประชาชนตามแนวชายแดน จะได้รับกลับคืนมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บทเรียนราคาแพงที่รัฐบาลพนมเปญต้องจ่ายในครั้งนี้ คือการสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้นำ นั่นคือความเชื่อมั่นจากกองทัพและประชาชนของตนเอง ภาพทหารที่แบกศพประท้วงหน้าทำเนียบรัฐบาล จะยังคงเป็นภาพจำที่คอยเตือนใจว่าอำนาจที่ได้มาจากการคอร์รัปชันและการทอดทิ้งลูกน้องในสนามรบนั้น เปราะบางยิ่งกว่าเศษกระดาษ เมื่อความจริงเรื่องตู้เซฟทองคำถูกเปิดเผยออกมา
ความศรัทธาที่เคยใช้หล่อเลี้ยงระบอบอำนาจนิยม ก็พังทลายลงอย่างไม่อาจประสานคืนได้ กองทัพกัมพูชาในอนาคตจำเป็นต้องผ่านการปฏิรูปครั้งใหญ่ หากไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ความอัปยศนี้ ย้อนกลับมาฉายซ้ำอีกครั้ง ในวันที่ประชาชนหมดสิ้นความอดทนสำหรับประเทศไทย เหตุการณ์ครั้งนี้ได้พิสูจน์ได้เห็นถึงความพร้อมในทุกมิติ ทั้งแสนยานุภาพของเครื่องบิน เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ที่แม่นยำดุจจับวาง และการใช้เทคโนโลยีอาวุธคลื่นความถี่ที่ล้ำสมัย เพื่อยุติความขัดแย้ง โดยลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุด แต่สิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธเหล่านั้น คือความเป็นปึกแผ่นของคนไทยทั่วประเทศ ที่ส่งกำลังใจและเสบียงกรัง ไปถึงแนวหน้าอย่างไม่ขาดสาย ความสามัคคีนี้เองที่เป็นเกราะป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งไม่มีจรวดหรือปืนใหญ่ชนิดใดจะสามารถเจาะทะลุเข้ามาได้ รอยยิ้มของเด็กๆที่กลับมาวิ่งเล่นในโรงเรียนชายแดนอีกครั้ง คือรางวัลที่แท้จริงของเหล่าทหารกล้า ที่ยอมสละหยาดเหงื่อเพื่อปกป้องอธิปไตย ในการข้างหน้า พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จะไม่ได้เป็นเพียงเส้นแบ่งเขตแดนที่เต็มไปด้วยความระแวงอีกต่อไป แต่จะถูกพัฒนาให้เป็นเขตเศรษฐกิจ และความมั่นคงที่โปร่งใส
การติดตั้งระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ และการลาดตระเวนด้วยโดรนที่มีประสิทธิภาพสูง จะทำให้มั่นใจได้ว่า จะไม่มีกลุ่มอิทธิพลมืดใดกลับมาตั้งตัวได้อีก เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคสมัยที่ความเข้มแข็งของชาติ ถูกวัดด้วยนวัตกรรม และจริยธรรม ไม่ใช่ด้วยการกดขี่ หรือการสร้างสงครามลวง เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว นี่คือบทสรุปของหน้าประวัติศาสตร์ ที่ความยุติธรรมเป็นฝ่ายกำชัยชนะ และเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพที่ยั่งยืน บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์ เจาะลึกในสารคดีชุดนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เข้มข้น และตรงไปตรงมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพต่อไป และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ยุทธศาสตร์สำคัญในครั้งหน้า เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และเราจะนำมันมาตีแผ่ให้คุณได้เห็นก่อนใคร สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ